1 บาทฝากได้1 บาทถอนได้นะจ๊ะ มี wallet ก็สามารถไปตามได้โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ 1,719 บาทหวานเจี๊ยบโอ้โห โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยผมนะ อากงนะจ๊ะ มา วันนี้อากงก็มากับเกม DRAGON HATCH นะผมนะจากค่าย PG เนาะหรือว่ามังกรไฟของเรานั่นเองนะจ๊ะมา วันนี้อากงก็มีทุนถึงประมาณ500 บาทนะจ๊ะไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะขอเอากำไรไปทำทุนทำกระตงทำก๋วยเตี๋ยวเปิดลองกระตงนั้นก็เตี๋ยวหน่อยเว้ยอากงก็ไม่ค่อยมีตังค์หรอกนะช่วงนี้อ่ะนะ หรือว่าหรือจะเอาอะไรอ่ะเอาหมัดอากงหยอก ไม่รู้ว่า แบบไอ้มังกร ขี้อะไรอะไอ้มังกรขี้เซานี่มันจะตื่นมาพ่นฟงพ่นไฟหรือเปล่าแต่อากงก็อยากพ่นใส่หน้ามันสักทีนึงอ่ะพ่นขี้ปาก <laughs> หยอกมาขอเปิดหอไปที่เบ็ด5แล้วกันทุน500 บาทไม่รู้จะพอเพียงกำไรบานหรือเปล่า มาหลังนะเก็บไป10 หมุนก่อนแล้วกันนะสไตล์อากงนะจ๊ะยังไง โอ้เปิดหัวมาก็ไวลงเลยออกเกินไปหรือเปล่าตีไข่แตกหรือเปล่าหรือว่าจะซัดเต็มคอรอเต็มแข้งนี่ไงแตกไปหนึ่งลูกโอ้โหหัวแตกนะจ๊ะอุ้ย เต็มจอโอ้โห300 กว่าบาทเฮ้ย250 85 บาทยังไง โอ้ยแม่มันตื่นละเห็นปะกับพริบตายิบยิบแต่ก็หลับไปต่อไอ้ขี้เสาจัดเลยโอ้โหยังไงโอ้ยไวลง4 ตัวยังไงดอกนี้มาควายไหมมาควาย60 บาทสวยไข่ลูกสุดท้ายท้ายสุดไข่แตกไปดิซัดเต็มคอรอเต็มแข้งนี่แหละ เก่งกว่าคริสเตียโนโรนัลโดก็ผมนี่แหละเอาไม่ได้หมายถึงอะไรนะ ไปถึงบอลแล้วปรับสล็อตถึงบอลน่ะเกินไปหรือเปล่า สวยอะไรอ่ะราชินีมังกรโอ้มังกรตัวเมียหรือเปล่าโอ้ยพ่นไฟละยังไง ถึงเวลานี่ไงพ่นไปตายไปหลายตัวอีกนะโอ้ยสวย พ่นไปอีกหนึ่งที หาขี้ปากออกมา นี่ไงพ่นขี้ปาก ฝัดเอ้ยกลิ่นทะลุจอเลยโคตรเหม็นหยอกนะชอบผมนะ พูดกันไปนะว่ากันไปนะจ๊ะยังไง โอ้โห900 กว่าบาทแล้วนะตอนนี้นะเงินรวมนะโอ้โหสวยไม้เดียวรู้เรื่องกระเบี้ยงล่าด็อกเตอร์ไม้เดียวรู้เรื่องนะจ๊ะโอ้โหสวยยังไงหลายปุยเลยไปกับมังกรต่อยาวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะ พ่นไปอีกทีดิพ่นไปอีกทีดิน้อง นี่ไงมาพอยอุ้ยลูกตาคุณน่ากลัว อาฆาตแขนจัด ดูทรงลูกตาน่าจะอาแขนคันสำหรับใครที่ว่าสนใจอย่างไรตามนะเดี๋ยวอากงก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันก็ลองเปิดใจไปเลยไปตามได้1 บาทฝากได้1 บาทถอนได้นะจ๊ะ มี wallet ก็สามารถไปตามได้โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ 1,719 บาทหวานเจี๊ยบโอ้โห เฮ้ย มันจะเต็มคาราเบลเกินไปหนาด็อกเตอร์อุ้ย มาลุยต่อกับอากงยาวๆนะจ๊ะอุ้ยวายลง2 ตัวยังไงดอกนี้ตีไข่แตกซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งวายลง4 ตัวแตกไป1 หน่วย แตกไปอีก2 หน่วยโอ้โหแตกไป2 ลูกนะจ๊ะ แตกเยอะๆเดี๋ยวหัวผมเนี่ยจะแตก <laughs> เอ้ย ถือว่ากำไรเยอะอยู่นะกับเกมแบบว่า อะไรอ่ะมัน DRAGON HATCH เนาะจากค่าย PG เนาะก็ลองเปิดใจไปเล่นไปตามได้ลิงก์สมัยอุ้ยลอยลง4ตัวโอ้โหหายไปครึ่งจอปาบเขาให้แม่ตื่นแล้วยังไงลูกเกิดหมดแล้วโอ้โหแม่ตื่นแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่เอ๋ยมาแล้ว มาจากตะวันซ้ายตะวันขวาไอ้เหี้ยอะไร หยอกนะจ๊ะแม่มันมาแล้วเห็นไหม แม่มาพ่นไฟไปหนึ่งทีโอ้โหสวย โอ้ก็ถือว่าได้นะ DRAGON HATCH จากค่าย PG เนาะสำหรับใครที่สนใจอยากเปิดใจตามมาตามก็ได้ลิงก์เดี๋ยวจะแปะเดี๋ยวอากงจะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันก็ลองเปิดใจไปตามก็ได้นะจ๊ะมับเขาให้นี่ไงโอ้โห181 บาทหวานเจี๊ยบ เฮ้ยสวย เดี๋ยวอากงจะหนีแล้วนะ <laughs> อากงไม่ใส่อยู่นานนะจ๊ะยังไงไหลปุยเลยไปต่อยาวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะยังไงนี่ไง60 บาทมาละ ไป50 บาทจะซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งเหม็นรอดอกเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ดอกนี่จะสวยเหม็นดอกที่ผ่านมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ก็รวมก็อยู่ที่172 บาทแล้วก็ถือว่าสวยอยู่ยังไง ไหลปุยหรือไป37 บาทหวานเจี๊ยบมังกรน้อยออกมาละ1ตัว ซัดเต็มคอรอเต็มแข้งหรือเปล่า10 บาทสวยอยู่ ไหลกันปุยหรือกันไปมาแล้วพี่เอ๋ยมาแล้ว แม่มันตื่นแล้วท่านผู้ชมโอ้โหวายลงแบบนี้หวานเจี๊ยบนะวายลงแบบนี้หวานเจี๊ยบนะจ๊ะยังไงไหลปุยหรือไปต่อยวายลงไม่หยุดนะพี่แทนไปอีกหนึ่งเกมเนาะที่แบบว่าตัววายไหลดีจัดไหลดีจ๋านะพี่แทนเดี๋ยวถึง 3,000 เดี๋ยวอากงจะหนีละ ถึง 3,000 เดี๋ยวอากงขอหนีไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนนะจ๊ะเอ้ยแม่ตื่นแล้วจ้า มาพอให้พ่นไฟไปหนึ่งทียังไงมาพอให้นี่ไงโอ้โหสวย โอ้โห750 บาทเลยเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยมังกรฟันเหลี่ยงของเราเกินไปหรือเปล่าโอ้โหกลิ่นนี่ทะลุจอเลยท่านผู้ชมนะหามาหนึ่งทีนี่โอ้โหกลิ่นทะลุจอเลยเหม็นลืมเลย ไม่รู้ผมจะเป็นลมในห้องไหลหรือเปล่าโอ้โห สวยนี่ไงร้อนก้อนโตมาแล้วมาพอให้1,250 บาทอากงขอหนีไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมนะก็อยากเล่นอยากตามเลยอากงจะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้อากงเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ bye bye
I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two-seater.